สวัสดีค่ะ ครูชื่อครูรัตดา วงประเสริฐ สอนภาษาไทยในชั้นป ห้า นะคะ วันนี้เราจะมาเรียน เรื่องไตรยางค์หรืออักษรสามหมู่ จุดประสงค์ของการเรียนรู้ หนึ่ง สามารถจำแนกพยัญชนะไทยทั้ง สี่สิบสี่ ตัว เป็นอักษรสามหมู่ได้อย่างถูกต้อง สอง สามารถจำแนกพยัญชนะต้นของคำตามหมู่อักษรได้อย่างถูกต้อง สาม สะกดคำและบอกความหมายของคำที่มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรสามหมู่ได้อย่างถูกต้อง สี่ เห็นความสำคัญของไตรยางค์และนำไปใช้ในการสื่อสารในชีวิตประจำวันได้อย่างถูกต้อง นี่คือจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ ต่อไปเรามาดูความหมาย ไตรยางค์หรืออักษรสามหมู่ประกอบด้วยอักษรสูง อักษรกลาง อักษรต่ำ อักษรสูงคือพยัญชนะที่มีพื้นเสียงจัตวา มี สิบเอ็ด ตัวได้แก่ นะคะ เพราะฉะนั้นครูก็มีวิธีการท่องจำให้นักเรียนจำง่ายๆนะคะ วิธีการท่องจำอักษรสูง ผี ฝาก ถุง ถุง ถอฐานด้วยนะคะ ข้าว ขอขวด ด้วย สาร สอสารา สอฤาษีนะคะ ให้ ฉัน นี่คือการท่องจำอักษรสูง อักษรกลางคือพยัญชนะที่มีพื้นเสียงสามัญมีเก้าตัวได้แก่ นะคะ วิธีการท่องจำ ไก่ จิก เด็ก ตาย บน ปาก โอ่ง ตรง ดอเด็กนะคะ ก็จะมีดอชดา ตาย ตอปันตักนะคะ อักษรต่ำคือพยัญชนะที่มีพื้นเสียงสามัญมี ยี่สิบสี่ ตัว อักษรต่ำมีสองแบบนะคะ หนึ่ง อักษรต่ำคู่มี สิบสี่ ตัวนะคะ ได้แก่ วิธีการท่องจำนะคะ ต่ำคู่ นะคะ พ่อ ค้า ฟัน ทอง ซื้อ ช้าง ห่อ นะคะ พอพาน มีพอสำเภาด้วย ค้า นะคะ คอควาย คอคน คอระฆัง ทอง ทอบุญเท่า ทอบุญโท ทอทหาร ทอธง ชอช้าง ชอเชอ นะคะ นี่คือการท่องจำอักษรต่ำคู่ ต่ำเดียวมีสิบตัวนะคะการท่องจำงูใหญ่นอนนะริมวัดโมลีโลก นะคะต่อไปอักษรสูงเมื่อกี้นี้ครูให้เรียนท่องจำว่าอะไรคะอ่าผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน อักษรกลางมีเก้าตัวไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่ง อักษรต่ำเดียวสิบตัวท่องนะคะงูใหญ่นอนอยู่ณ ริมวัดโมลีโลก ต่ำคู่สิบสี่ตัว การท่องจำนะคะพ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อถ้านักเรียนท่องจำได้นะคะนักเรียนก็จะทำแบบฝึกหัดได้ถูกต้องนะคะแบบฝึกหัดตอนที่หนึ่งตอนที่สองนักเรียนไปทำเองนะคะเรามาดูแบบฝึกหัดตอนที่สามนะคะแข็งขันนะคะแข็งขันก็หมายถึงเอาจริงเอาจัง นะคะเราก็ดูพยัญชนะต้น ขอไข่ขอไข่ก็อยู่ในอักษรสูงใช่ไหมคะคำที่สองเครือญาติเราก็ดูพยัญชนะต้นคอควายคอควายก็อักษรต่ำนะคะต่ำคู่ กติกากอไก่ก็อักษรกลางนักเรียนก็นำคำพวกนี้ไปใส่ให้ถูกต้องนะคะ เนี่ยค่ะอักษรสูงแข็งขันอักษรกลางกติกา อักษรต่ำเครือญาตินะคะคำที่เหลือนักเรียนก็นำไปเติมใส่ให้ถูกต้องให้นักเรียนดูพยัญชนะต้นนะคะว่ามันอยู่ในอักษร ใด อันนี้แบบประเมินหลังเรียนนะคะนักเรียนก็ไปทำแบบฝึกหัดประเมินหลังเรียน ครูเสนอแนะให้ฟังสองข้อนะคะคือข้อสองคำว่าดอกไม้มีพยัญชนะต้นที่อยู่ในอักษรหมู่ใดนักเรียนก็เอามาแยกนะคะดอกไม้นักเรียนก็ดูคำว่าดอกดอเด็กอักษรกลาง ใช่ไหมคะก็เป็นอักษรกลางไม้ อักษรต่ำเพราะฉะนั้นเราจะได้คำตอบแล้วว่าดอกไม้มันก็อยู่ในอักษรกลางกับอักษรต่ำ อีกข้อหนึ่งนะคะที่ครูยกเป็นตัวอย่างข้อหก ข้อใดกล่าวถึงสำนวนต่อไปนี้ได้ถูกต้องตีนเท่าฝาหอยนักเรียนก็ดูตีนต่อเต่าอักษรกลางเท่าอักษร ต่ำ ฝา ฝอฝาอักษรสูงหอยหอหีบอักษร สูงนะนักเรียนก็ไปเลือกตัวเลือกนะคะว่ามันมีอักษรสูงกี่คำอักษรกลางกี่คำอักษรต่ำกี่คำนะคะเพราะนั้นอีกห้าข้อนักเรียนก็ไปเลือกพิจารณา นะคะ อ่ะเรามาสรุปนะคะเรื่องอักษรสามหมู่ นะคะครูให้เทคนิคในการจำไปแล้วทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะอักษรสูงมีสิบเอ็ดตัวผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน อักษรกลางมีเก้าตัวไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่ง อักษรต่ำคู่มีสิบสี่ตัว พ่อขาฟันทองซื้อช้างห่อ อักษรต่ำเดียวมีสิบตัว งูใหญ่นอนอยู่นะริมวัดโมลีโลกนะคะให้นักเรียนไปท่องจำนักเรียนจะได้ทำได้นะคะต่อไปเรามาดูอีกเรื่องหนึ่งนะคะเรื่องคำเป็นและคำตายคำเป็นนะคะเป็นคำที่ผสมกับสระเสียงยาวในแม่กอกาสองเป็นคำที่มีตัวสะกดในแม่กง แม่กลแม่กลมแม่เกยแม่โก สามเป็นคำที่ผสมกับสระเสียงสั้นนะคะก็คืออัมไอไอเอานี่คือลักษณะของคำเป็นคำตายเป็นคำที่ผสมกับสระเสียงสั้นในแม่กอกายกเว้นอัมไอไอเอานะคะสองเป็นคำที่มีตัวสะกดในแม่กกกบแล้วก็แม่กดนี่คือลักษณะของคำตาย คำเป็นนะคะตัวสะกดนักเรียนก็จำว่า นมยวงนะคะนมนอแม่ก้นแม่กลมแม่เกยแม่โกแม่กง คำตายนักเรียนก็จำมันสั้น กบฏ นะคะแม่กกแม่ กบและแม่กด อ่ะมาดูแบบฝึกหัดสรุปนะคะคำเป็นอยู่ในแม่อะไรบ้างนมยวงอัมไอไอเอาคำตายอยู่ในแม่สะกดอะไรบ้างกบฏอ่ะเรียนดูแบบฝึกหัดนะคะ อ่ะคำแรกคำว่าสวยตัวสะกดคือ ยอยักษ์เพราะนั้นยอยักษ์ก็ต้องเป็นคำเป็นนะคะแม่เกย เกิด เกิดดอเด็กสะกดก็คือ แม่กดก็เป็นคำตาย ช้ำใจ ช้ำสระอำใจ นะคะก็ไอเพราะนั้นก็ต้องเป็นคำเป็น จากพรากนะคะ จากแม่กกกอไก่ รากกอไก่ก็เป็นคำตายนะคะสวยงามสวยนะคะยอยักษ์สะกดนะคะก็แม่เกยก็เป็นคำเป็น สายน้ำ นะคะยอยักษ์สะกดนะคะก็อยู่ในแม่เกยน้ำสระอำเพราะฉะนั้นสายน้ำก็เป็นคำเป็นนะคะอ่ะเดี๋ยวดูอีกสองคำกระทะ สระอาเสียงสั้นเพราะฉะนั้นเสียงสั้นก็ต้องเป็นคำตาย ต่อไป เฟซบุ๊กเฟสเฟสเสียงดอเด็กใช่ไหมคะดอเด็กแม่กดก็เป็นคำตาย นักเรียนก็ นะคะ นำคำพวกนี้มาใส่ให้ถูกช่องนะคะ นี่คือลักษณะของคำเป็นคำตาย อ่ะเราจะมาสรุปกันนะคะเป็นคำที่ผสมกับสระเสียงยาวในแม่กอกา สองเป็นคำที่มีตัวสะกดในแม่ กงกลกลม แม่เกยแม่เกลสามเป็นคำที่ผสมกับสระเสียงสั้น อัมไอไอเอาหรือเราจำง่ายๆว่านมยวงเป็น คำเป็นนะคะ ต่อไป ห้าเป็นคำที่ผสมกับสระเสียงสั้นในแม่กอกา ยกเว้นอัมไอไอเอานะคะสองเป็นคำที่มีตัวสะกดในแม่กกกบและแม่กดจำง่ายๆกบฏนะคะเราก็ถือว่ามันเป็น คำตาย นะคะเพราะนั้นวันนี้นะคะครูก็ขอจบ นะคะบทเรียนในเรื่องของไตรยางค์และคำเป็นคำตายให้นักเรียนไปบันทึกลงในบันทึกการอ่านนะคะว่าสาระความรู้ที่ได้จากวันนี้คืออะไรสวัสดีค่ะ